ก็อย่างที่คุณเคยบอกว่า สี่สิบเก้า นัดไร้พ่าย
อืม
อืม
นัดที่ ห้าสิบ ก็จบเพราะเขา
ก็จบก็จบเพราะเขา
เจอผีหลอกหลอนไป
แล้วเนี่ย
เออ
คุณไม่แพ้ในบ้านมาตั้งนาน
ใครในบ้าน ฤดูกาลนี้
อืม
คาบ้านก็เพราะเขา
เออ
เออ
ตอนแรกเนี่ยโอ้โหแบบทิ้งห่างหลายแต้มนะ
เออ
เออ
ตอนนี้มันหายใจรดต้นคอเลยนะคุณมัน
ครับ
สี่คะแนนแล้วนะคะ
ไม่
เหลืออีกกระตึกหนึ่ง
อัน
อา
เท่านั้นเองนะคะ
อันนั้นคือแมนซีใช่ไหมที่สี่คะแนน
แมนซิ
ใช่แมนซีมา คือแฟนแฟนแมนซีเขาก็ขอบคุณเราอยู่เราเปลี่ยนคนแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้
อ่า
ครับ แล้ว
เราอาจ
อยู่นี่ไง
ดูดิถ้า
จะมาลุคใหม่
แล้ว แล้ว แล้วคิดดูนะ คาริกคุมทีม สอง นัด ก็คือชนะทั้งจ่าฝูง
ชนะสองนัด
รองจ่าฝูง
ใช่
เออ
คือไม่ธรรมดานะ
คิดดูดิว่าการเปลี่ยนมาแล้วเจอแบบแมตช์หนักๆแบบนี้มันกดดันนะ
เออ
แต่ว่าเราสามารถผ่านได้แบบฉิวสบายขนาดนี้แล้วจะกลัวใครอีกล่ะคะ
คิดถึงเลยนะลูกอมเลย
เอ้
เออ
สิบเอ็ดนัด
ย
ไม่แพ้ใครเลยชนะสิบอย่างเงี้ย
เนี่ย ๆ แล้ว
อืม
ต้องให้สัญญาแล้วนะ
ท่านเอก อ้าว คุณข้องใจไหมว่าน้าลูกอมเราเข้าใจโอเล่ใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วท่านปลัดอ่ะ
อืม
มันมาจากอะไร
คลิก
ใช่ไหม ปลัดคลิก
<laughs>
ปลัดคลิกอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นปลัดท่านปลัดอ่ะ
อ่า
เออ
อ๋อ
นะคะก็
คาลิกคาลิกพูดเร็วๆไง
คาลิกคาลิก
คลิกคลิก
คาลิกคาลิก
คาลิกแต่ว่าหลาย
ท่านปลัด
ๆ คนก็เริ่มอยากได้แล้วแหละดิฉันก็อยากได้ คือบางทีอ่ะคนที่จะเข้ามาเป็นโค้ชแมนยูอ่ะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเข้าใจเลือดของความเป็นแมนยูเข้าใจว่าจะใช้นักเตะยังไงแต่ละคนมันเหมาะกับตรงไหนอย่างแบบดอกูอ่ะ
อืม เอออาๆๆๆครับ
ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าแบบเออมันมันเล่นไม่ค่อยดีนะ
ครับ
แต่พอมาตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เขาแบบโอเคขึ้นในสิ่งที่เขาถนัดมาเป็นปีกแบบเนี้ยโอ้โหยิงถวายผ้านะเมื่อวานนี้
โอ้ อืม
เราสังเกตดีๆก็คือก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่แมนยูเสียประตู
ครับ
ทางบรูโน่แฟร์นันจะบ่นจนแบบ
อืม
ยุค
หงุดหงิดซึ่งพอสภาพจิตใจดีทุก
อืม อืม
ครับเออ
อย่างมันก็ดี
มันดีไปหมด
ใช่แล้วเหมือนทุกคนช่วยกันเล่นแบบไม่เป็นไรเอาใหม่เว้ยอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วก็แบบโอ้โห
แฟนบงแฟนบอลมีความสุข
เออ
ใช่
เออ